กราบสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพ่อพี่น้องก็คือมื้อนี้น้องอันสิมาเปิดกล่องของฝากจากเอื้อย เอฟ ซี เนาะเป็นของ เอฟ ซี ของปีใหม่เนาะเป็นเพิ่นมีชื่อว่าเอื้อยออนเนาะ
แม่
พี่ออนเนี่ย
สวัสดีเด้อพี่น้องอ่ะสวัสดี
สวัสดีเด้อ
สวัสดีเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องอ้นก็มานำเนาะมาเปิดดูมาเปิดนำกัน
นี่ออดิมาไหม
สวัสดี
เพิ่นเพิ่นแบบว่า อันนี้ฝากมาให้น้องนิวแล้วก็ครอบครัวปีใหม่เนาะ
ฝากมาครอบครัวเฮาเนาะ
นิว
ดีใจว่านิวขอบคุณเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณไหม
ขอบคุณไผ
พี่ออน
เอาแบบบุญเมือนตี
พี่ออนเอาดี
เอาดีๆเนาะแล้วก็
อ่า เออ
ก่อนอื่นเนาะเฮาก็ขอขอบคุณเอื้อยแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอบใจเอื้อยแล้วที่เราฝากกล่องมาให้
มาให้
แต่มันมี
เดี๋ยว
ครอบครัวเนาะมาให้ครอบครัว
สิให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพื่อพี่น้องว่ากล่องนี่มันมีมาจากว่าเบิ่งไกลๆ
กล่องมันมีห้อย
กล่องมันมีห้อยแตกเนาะ
ห้อยสีก
ห้อยสีนี่มันมาจากคนส่งเนาะเพื่อพี่น้องเฮาบ่ได้จีกบ่ได้เอียง
เฮาว่าท่านจี
เฮาเอามาเฮาก็เจอเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ากล่องนี่เขามันเป็นเอียง
มาทางนั้นก็บ่มีซื้อ
เดี๋ยวมาฝากอัน
ไป
สบายดีแม่น้องอันกลับมา
แม่
สบายดี
เดี๋ยวมานั่งข้าง
แม่น้องอันก็มาเนาะ
เดี๋ยวขอตั้งกล่องก่อนถ่ายถ่ายก่อน
เอาไป
เจ้าว่าท่านได้อาบน้ำเอ็มมาท่านได้อาบน้ำ
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะ
โอ้ โอนจะได้ของเดี๋ยวบ่ได้โอนจะได้
มาเดี๋ยวน้องอันสิเปิดเลยเนาะเพื่อพี่น้อง
เอ็มนั่งลงลูก
อันนั่งลงดีๆเนาะ
เอ็มนั่งลง
เปิดจากทาง
เอาออกบ๊อบ
น้องนิวดิตื่นเต้นดีใจเฮงน้องนิวถา
อ่ะกับให้ไปเปลี่ยนน้องข่อยอ้าของมาปีเต็ม
น้องนิวตื่นเต้น
เอ็มลูกนั่ง
ไปสิมีหยัง
เพิ่นว่าฝากให้ล้านๆน้ำเนาะล้านๆแต่กะขอบครัวน้ำกินน้ำกันเนาะพ่อพี่น้องกับแบ่งกันกิน
ฝากให้เบิร์ดทุกคนเนาะ
แม่
กินน้ำกัน
มันเห็นมา
ว้าว
แทนแทนแทน
อ่า
นี่นะเนี่ยโอ้
เออที่สุด
ว้าขนมมีแต่ขนมทางนั้นเด้อของน้องนิว
มีสื่อบ่จักหรือบ่บ่มีสื่อบ่
บ่มีชื่อเนาะ
เอาที่ละอย่างเนาะว่าสิมีหยัง
มีหยังอันนี้
แนวผ้าถั่ว
ของ ผ้า
ของผัดถั่วเนาะ
แม่
ของมา
อย่าพาอย่าพา
ของข่อยเย็น
เอาไปข้างล่าง
เบิ่งก่อนนะในกล่องมีหยังเนี่ยบ่เอ่ยเพิ่นถามหยังมา
อันนี้ของน้องนิวขนม
อ่าของน้องนิวขอบคุณเพิ่นละอย่าเห็นจังซั่น
เอาขอบคุณกัน
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะ
คุณเด้อ
อันนี้บ่มีชื่อเนาะพ่อพี่น้อง
เก็บเอาไป
เราใส่ซื้อเราให้กินน้ำกันแบ่งกัน
แม่นะซื้อ เดี๋ยวน้องอันสิยกมาเท่าละอย่างเนาะ
อันให้น้องอันเบิ่งมามีหยัง
นี่อันนี้อันนี้สาม
ขนมนะ
อันนี้มี
คิวลี่
กระปุกอันนี้
ขนมอันนี้เป็นขนมช็อกโกแลตเนาะเป็นลูกบอลเนาะ
ลูกบอล
มีสามกระปุก
ช็อกโกแลตข้างใน
แต่ตอนยังหน่อยบางอันมีอะไรบางอันจักมันมาแต่ใช้ยา
ตอนนี้เราค่อยมากินหั่นนะ
ขนมเดียนตัวนี้เนาะ
แม่
ช็อกโกแลตเดียน
อ่ะ
อ่าให้น้องนิวถือไว้
น้องนิวถือ
น้องนิวถือไว้
อันนี้เป็นขนมเอียงทิวลี่เนาะ
คิวลี่
ถุงหนึ่งเนาะพี่น้องไป ทีละอย่าง
เออให้อัน
เอาขนมก่อนเนาะ
ตีแล้วสอง
เอาเป็นกองก่อนอันเอาเป็น
คิวลี่คือ
เอาจะเป็นกล่องก่อนเนาะนี่
อ่ะ
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นขนมข้างในเป็นช็อกโกแลต
แม่นพี่น้องเป็นดอกช็อกโกแลต
บนกันยาก
กล่องหนึ่งอ่ะ
นี่ก็คือการช็อกโกแลตคือกัน
อันนี้สองกล่องแบบเดียวกัน
สองมีสอง
เดี๋ยวจะเอาอันนี้มา
ใจเย็นนะคะ
อันนี้มาม่าเนาะมาม่าหนึ่งถุงถุงใหญ่
เอ็ม
ถุงใหญ่
มาม่าลูก
เดี๋ยวไป อันนี้กามาม่าอีกหนึ่งถุงเนาะ
สอง
ปลา
พอดี
ลายดีเนาะ
พอดีมี
มีมีอังเปา นะ
จางเปล่า มาม่าอีกคือการพอพี่น้องเป็นสามถุงใหญ่เนาะ
สาม
ปลาขอบคุณขอบใจเอื่อยเล่าหลายๆเนาะขอบคุณเลย
ขอบคุณใจออนเนาะ
ขอบคุณเอื่อยออน สบู่ สี่ก้อนแล้วก็ฝากมาให้อ่ะ
สบู่รัก
ต้องใช้ของหนู
ตัวนี้แม่น ครีมอาบน้ำโคโรโมที่ใส่ของน้องอ้น
โอ้มึงเอ็มกัดอันนี้ อันนี้
นางดีๆที่ไหน
น้องอ้นน้องอ้น
ยังอันนี้
ขอบคุณครับ
ผิว
ของทาผิวเนาะ
ให้น้องเบิ่ง ในทำผิวยังวะ
สามขวดพ่อพี่น้อง
ยูเวียวะ
นิว
นิเวีย
นีเวีย
เวีย
นีเวีย
ต้องมีไม่จอย
และกานี่ ยาสาหัวเป็นของเคีย
ยาสระ
โอ้พอดีเนาะพอดีข่อยซาอันนี้
เคีย
ยาเคีย อันนี้ก็ยาสาหัวอีกเนาะพ่อพี่น้องโอ้ยาสาหัวลายเต๋
ยาสระผมสองแพ็ค
ยาสาผม
เป็น
สบู่อีกคือกันพ่อพี่น้องอีกหนึ่งแพ็ค
เป็นสองแพ็ค
รวมกันเป็นซองเนาะ
สบู่สอง แล้วก็
เดี๋ยวเบิ่งสิหาตัวเป็นอันนี้ขึ้นมาก่อน
เออหาตัวเป็นเป็นแพ็ค
อันนี้
สไลด์
สันไดน้ำยาล้างถ้วยล้างจาน สามถุงเนาะ
ถึงใจถึงใจคนหลักมากหลักสวย
แพ็คหนึ่งมีสี่ถุง
ยาเนี่ยทีหลัง
เอ็ม
เอ็มบุ
ตัวนี้แป้ง
อันนี้แป้งแป้งแค่เนาะพ่อพี่น้องซอง
สองอัน
สองอันเนาะ อ่ะ
ต้องใช้หนองอดนะเสือ
โอนครับใช้ป่านละอัน
เอา
ว้าที่โตเอียงอัน
อันนี้ ยาสีฟันเนาะ
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
แพ็คคู่
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่ง
มันเป็นแพ็ค
มีสามอัน
สามอัน
ยาขนมนี่เพื่อนน่ะเอาที่ล้างกล่องเลยเอา ชูรส รสดี
รสดี
รสดีเนาะพี่น้องเออ
ถุงหนึ่ง
เอาพี่เอาว่าพี่จะจับขึ้นมาเบิ้งตัวนั้น
เป็นนัวอันนี้หมดโต๊ะ
ว้าถึงใจว่าบียังคักแน่เลยเห็ดกินใส่เป็นว่าไล่
มาใจเป็นนัวเนาะ
อันนี้สุดท้ายเนาะพี่น้องที่มันเป็นอันนี้
ตรงไง
แผบปลาทุงหมูใหญ่มันนึง
ยี่ห้อ
บีสแม่นบ่ฉันข่อยอ่านบ่ผิดเนาะยี่ห้อบีส
บีส
ป๊าด เนาะ คือสิเบิดเงินหลายเนาะเอื่อยเพิ่นเนาะคือสิมีแต่ของแพงๆ
เลือกซื้อเครื่องใส่เนาะ
บ่มีของไฟ
นะให้เราใส่เนาะ
แม่นเอื้อยเราก็คือสิเบิดหลายเนาะที่เหลือนี่แม่น
สุดท้ายเป็นคิวรี่
ขนมเราแกะใส่มันอืม
ขนม
คิวรี่กับฟันโอ
อย่างมาเราแกะมัน
นี่เนาะ
พออดทงอืมพอ
เงียงเงียง
ขนม
เออเงียงก่อน
นี่ให้เบิ่ง
อืม
มาลงมาแล้วกันเนาะเพื่อพี่น้องก็
ใช่เป็น
เอาใส่กล่อง
เอา
เอาใส่กล่องก่อน
เลยซะ เอาใส่กล่องไป
จิ้มมันที่ขนมมัน
ป๊อเต็มกล่องเนาะ
เอากินไหมลูก
บ่ได้เอามาจักเทื่อ
เอาใส่กล่องคือ ของกะมีซำนี้เนาะพ่อพี่น้องที่น้องอันเอาออกมามีซำนี้ เอาใส่กล่องคือ
เต็มกล่องเลย
มา
เดี๋ยวกะเดี๋ยวเขาสิแบ่งกันเนาะให้น้องแบ่ง
แบ่งกัน
เออเฮาสิแบ่งกันก่อนเนาะมาแบ่งกันก่อนบ่
กันกิน บอ
เบิ่นน่าจังแบ่งเนาะ
แบ่งกันก่อน
เอาให้น้องสายปานน้ำขนมก็ให้สายปานน้ำแบ่งกันกิน
แบ่งให้ อืมให้สายปาน
เอ็มเอ็ม
เนี่ยพี่น้องก็
มีมาม่าสาม
ขอบคุณขอบใจเอื้อยเราอีกเทื่อนึงเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด
หลายๆเด้อ
เออแม่สิแก้
ขอบคุณหลายๆ
้อ
ให้ลูก
เด้อน้องนิวขอบคุณเพื่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แน่น้อง
เอาน้องนิว
นะลูก ขอบคุณพี่ออนขอบคุณอะไรเด้
อ่ะน้องอ้วนน้องอ้วน
อ
ขอบคุณพี่ออนเนาะ
โอ้น้องอ้วนพากิน
แม่มึงกล่องที่ลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรเด้อน้องนิวดีใจได้
ขอบคุณเอื่อยเพิ่นเนาะส่ง มาให้เนาะให้เนาะ
ส่ง ที่ส่งกล่องมาให้ครอบครัวพวกเขาเนาะ
เอื่อยเราส่ง ส่งมาแต่บางมือบ้านอิหยังก็จ้ะ
บ้านชุกเราหักได้มือแต่ว่าเรา
หลายมือเลยเนาะ
เราบ่ได้ส่งสลิปให้เขาเบิ่งเนาะเราบ่จักเราบ่เคยส่งแนวนี้
โอ้
เอื่อยเอื่อยเราส่งมาหลายมือเลยเนาะพี่น้องปีใหม่ฮะก็ไปเอากับครูจอยมือนี่เนาะ
เดี๋ยวเราส่งร้ายมือแล้ว
ไปเอามื้อนี้เด้อให้ให้
แม่นไปเอามือนี่ก็เลยมาแกะกล่องเลยเนาะพี่น้อง
ก็เลยให้น้องอันแกเนาะ
ป้าแผดจะโกะเด็ก
แม่นให้น้องอันถ่ายคลิปเนาะ
สองเนาะ มันบ่สปอ
อ่ะใส่คือเก่า
พอดีเต็มลัง
ป้าเต็มกล่อง
แบบเต็มแบบเต็มเลยนะ
ซึ่งสิเบิดเงินหลายพันผู้ใดนี่เนาะค่อยว่าเนาะ
ไล่เติบเลย
เบิดเป็นเท่าไรพัน
ขนมมันนี่มันกระเพาะ
แล้วก็เป็น เต็มสองวางอุ้ยสองวางเลยถ้าจัดดีๆ
จนมามีสอง <laughs> จนมามีสองบางเลย
อืม
นี่เอาใส่ขึ้นแบบ
โอ้อยากได้กระปุก
เด้
เต็มเลย
นี่
โอ้ยอันนี้หยอดเดียนก็ได้นี่
เนาะ
เออห้องหยอกเตียน
เป็นของน้อง
นี่ไง
เออ
นิว
นี่ไง
หยอดเงินก็ได้ได้นี่เนี่ย
เอาน้องอ้นน้องอ้นกอดไปเลยแหละสองอัน
อะไร
เอ้
น้องอ้นน้องอ้นก่อนไว้เลยแหละ
ยได้แล้วอดได้แล้ว
เอาเลยวันนี้เอิญ
เรียกบ๊อบแกเลย
อ่ะน้องนิวกิน
นี่บ๊อบแก
ยัง
เป็นลูกบอลข้างในนี่เป็นช็อกโกแลต
อืมกอดไว้แหละ
เราเอาขนมมาซีมที่เฮากับบูบ่ได้เอามาซีมเนาะ
นี่เอาเอาตัวเป็นกล่องตัวนี้บ่
บ่เอาเอา เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก็ได้ตัวมันแก่แล้วคิวรี่
คิวรี่ รีวิวขนมคิวรี่เนาะนั่งลงน้อง
ฟันโออ่ะกับฟันโอนี่
ฟันโอ
ไปบ่มักครับ
มันได้ปรุง
คอยมากได้คอยขนม
มันเป็นช็อกโกแลต
เขามากินเออฟันโอเขาก็มากินที่กัน
มากิน
ถ้าแช่ตู้เย็นกินให้มันสิแสบเนาะเขาจะว่าวะ
แช่ตู้เย็น
บ่แซ่มันยังก็แซ่บ
อ้าว
อ่ะ
เอาแม่สปอ
นี่มัก
ชิมเหรอ
ปุ๊บเหรอ อดแน่มากเลย
น้องอ้นบ่ให้กินน้องอ้นจะไอ
น้องไข่
อันนี้อ่ะ
น้องอ้นก็เลี้ยงโลด
อาจจะไว้เอาค่ะลูกอ่ะจับเอา จับเอาแล้วก็อัดไว้ขึ้น กินโรงเรียนนะจะไปโรงเรียนนะพี่ออนว่าให้ฝากขนมมาได้น้องนิวต้องไปโรงเรียนทุกมื้อ
ไล่ของกับไล่เงินพอพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนตั้งแต่หกโมงพุ่น
อ่า น้องเหนียวปะ
อืม อะไรช่วงบ่มีไผแล้ว
เดือน
รอบปวด
น้องเนี่ยต้องไปโรงเรียนคุมื้อแล้วน้องเนี่ย
แล้วไม่ติดแค่
เอื้อยเพิ่นฝากขนมมาให้แต่จะต้องไปโรงเรียนคุมื้อ
ยิ้มมาดู
โอเค
อ่ะบอกโอเคบอกดีๆด้วย
โอเค ตัว ตัวอยู่นี้
เออ
น้องอ้วนเฮ็ดยังไงเอ้า
วนวน
อันน้องอ้วนลงกระกล่องอยู่บ่
อ่ะ
ลงเหรอ
ลงใส่กล่องไป เอาคนลงกล่องไป
แม่
บ่มือบ่
แม่
แจ้งอยู่
เรียน
กล่องเอาแจก
ยัง
บ่รู้
อันหนึ่งสามบาทบ่ได้เนาะ
ไปเรียนเนอะ
ไปไปเอาขายอันหนึ่ง
บ่อยากขนมบ่อยไป
ข้างล่าง
ยี่สิบสองกล่อง
ไม่เชื่ออย่างต้นนะ
เขาบอกอยากเราต้องจับ
อืม
ส่วนใหญ่เขาหลาย
แต่แกเนาะพ่อพี่น้อง
แซ่บอีขนมมัน
เอาเอ็มบีเอ็มด้วย
เอ็ม เอ็มไปเบื้องอ่ะพุ่น
เอ็ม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 พี่ไปกินคางเลยพูลูกพูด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 
เอ็มพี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 เอ็ม
มาจูบปากกับกูปะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
น่ะไปละเออประธานได้ปิดกล่องได้ขนมไปละ
กะเบิดแต่กะสิมีเพียงจำนี้เนาะพ่อพี่น้องไอ้กะของนี่ห้ากะสิแบ่งกันเนาะ
แม่แบ่งกันเนาะ
แบ่งเพื่อนปลาซุกแต่กะแบ่งน้องอันกับแม่แต่กะแบ่งเพื่อนตัวนี้เนาะ
แบ่งให้น้องสายปานแน่ขนมถามมันมีได้เขาก็แบ่ง
แม่นพ่อพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องกะ
เอาขอบคุณก่อน
ขอบคุณขอบใจเนาะพ่อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ กะเดี๋ยวกัน
ขอบคุณเอื้อยบางวันน้ำเนาะที่ส่งของมาให้น้อง
แม่น ขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะ
แล้วส่งมาเรื่อยๆเนาะ
เราส่งมาให้เรื่อยๆเนาะพี่น้อง
แม่น
ส่งมาเรื่อยๆนะ
เคยส่งแต่ว่าส่งแบบนี้ถ้าก็ส่งเทื่อแรก
แม่น
นะ
ปกติหาเอื้อยเพิ่นก็ส่งมาให้ทางแม่บ๊อบบี้นะก็ส่งต่อมาอีกที่หนึ่งเนาะมันเอื้อยเพิ่นส่งมาเลย
ลองส่งมานี่นี่
เอาจากการเลยนะ
ก็ แม่นพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละกะสิ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องกะ
กดได้เด้อพี่น้องกดไลค์กดติดตามเนาะ
ขอบคุณคร
เจอกันใหม่คลิปหัน้าเนาะ
บ ขอบคุณคร
สำหรับคลิปันี้ก็สิขอลาไปก่อนพ่อพี่น้อง
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย